สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะวิเคราะห์กันถึงสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลก การท้าทายนะครับแล้วก็การแข่งขันกันนะทางอาวุธนิวเคลียร์นะรวมถึง นะครับพวกพาหนะเนี่ยที่จะนำพานะหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยไปสู่เป้าหมายต่างๆนะกำลังทำให้สถานการณ์นิวเคลียร์โลกตึงเครียดนะครับท่ามกลางปัญหาทางเศรษฐกิจและการเงินโลกนะในช่วงที่จะเข้าใกล้ Great Depression นะครับหรือสภาวะเศรษฐกิจโลก ที่เติบโตนะได้ต่ำกว่าเส้นค่าคาดการณ์ตามศักยภาพนะครับที่ควรจะเป็นไปได้ของมันนะครับและเกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่นะยิ่งหากถูกซ้ำเติมนะครับด้วยสภาวะ recession นะครับหรือว่าการถดถอยนะ ก็จะได้เห็นชัดเจนนะว่ามันจะยิ่งสร้างนะช่องว่างของ Great Depression นะให้มันขยายใหญ่โตนะมากขึ้นไปอีก สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ประชากรโลกเนี่ยเหมือนอยู่ในฝันร้ายนะครับจากข่าวสารลบๆนะรายวัน แม้แต่นะผู้ทำคลิปเองนะครับยังรู้สึกได้นะครับถึงข่าวสารลบๆร้ายๆเต็มไปหมดเลยนะครับในแต่ละวันนะในช่องข่าวออนไลน์เนี่ยนะครับอย่างการปลดคนนะออกจากงานทั่วโลกของบริษัทยักษ์ใหญ่ บริษัทชั้นนำนะครับรวมถึงบริษัทขนาดกลางและเล็กนะในบ้านเราการว่างงานนะครับนะหรือว่าหางานยากนะของคนรุ่นใหม่นะอย่างคน Gen Z เงี้ยเป็นต้น นะครับหรือว่าบัณฑิตนะที่เพิ่งจบใหม่ๆนะหรือว่าการเกษียณเร็ว นะแต่ชีวิตที่เหลือนะครับเป็นผู้สูงวัยอีกยาวนานนะผู้อายุยืน นะแต่ไม่มีเงินนะไม่มีรายได้นะครับ หรือเรื่องของสงครามการค้านะที่เกิดขึ้นในโลกขณะนี้นะครับนะหรือว่าการแย่งงานนะครับของพวก AI นะครับไอ้พวกปัญญาประดิษฐ์แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยนะครับนะที่แย่งงานมนุษย์เนี่ยนะ รวมถึงภาระหนี้สินนะครับของชนชั้นกลางและล่างนะพวกบรรดาหนี้ครัวเรือน นะครับแล้วก็การระเบิดนะเวลาที่ตั้งไว้นะของหนี้ประชาชนอย่างเงี้ยนะที่มีโอกาสจะระเบิด ในไม่ช้าไม่นานเป็นต้นเนี่ยนะครับ มันข่าวสารต่างๆเหล่านี้มันทำให้นะคนจิตอ่อน นะเหมือนฝันร้ายนะครับนะมันทำให้คนที่ไม่เตรียมตัว นะไม่เตรียมพร้อมมาก่อนเนี่ยจิตตกเอาได้ง่ายๆทีเดียวนะเรียกว่านอนหลับก็สะดุ้งอ่ะนะ นอนหลับฝันไปตื่นมาเอานี่ฝันร้ายหรือเปล่านะ มันจึงอาจทำให้นะคนในยุคสมัยนะที่สมัยนี้นะครับนะที่กำลังเผชิญ ไอเรื่องราวต่างๆปัญหานี่นะครับ Great Depression ทางเศรษฐกิจนะมันจะเป็น Great Depression ทางอารมณ์จนซ้ำๆอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะหากไม่รู้จักนะการบริหารจัดการจิตใจตนเองนะด้วยการฝึกสตินะฝึกสมาธิฝึกปัญญาในการรับมือกับข่าวร้ายต่างๆเหล่านี้นะครับยิ่งมาเจอข่าวสารนะของมหาอำนาจนะขัดแย้งกัน สั่งสมอาวุธนิวเคลียร์ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์นะขู่กันไปขู่กันมาแล้วเนี่ยยิ่งดูแล้วนะทำให้โลก เรียกว่า มันดูแล้วอ่ะนะมันหดหู่อ่ะนะ ก็จากการกระทำนะของบรรดา elite โลกเหล่านี้นะครับวิธีการที่ดีที่สุดนะสำหรับประชาชนและชาวโลกทุกคนก็คือว่าการเจริญสติภาวนา แล้วก็การมองโลกนะให้เห็นตามความเป็นจริงนะของไตรลักษณ์นะเข้าใจมันแล้วก็ปล่อยวางมันได้นะครับหากวันหนึ่งเนี่ยบรรดา elite จะทำสงครามนิวเคลียร์แบบสิ้นคิดกันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็สะท้อนว่าโลกเนี่ยมาถึงทางตันของอวิชชาและมันก็จะระเบิดออกมาเป็นสงครามนิวเคลียร์นะเพื่อเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเราก็เพียงแต่ว่าต้องนะทำความรู้และความเข้าใจมันเตรียมตัวให้พร้อมนะครับทั้งทางกายภาพแล้วก็จิตใจนะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรมของโลกนะครับเพราะฉะนั้นทำใจสบายๆนะทำความรู้ความเข้าใจกับมันให้ถูกต้องนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ